ดกะโพอีแม่บ่อยากเว้าพื้นมันดอกอันเมียนั่นน่ะ มันบ่เข้าใจเลยว่าเฮานี่ฮักมัน คิดฮอดมันหวังดีกับมัน อุตส่าห์ไปตามนำง้อ โถโถ มันยังมาเล่นบ่าวใส่หน้าบักซานี่หว่า กูก็บ่ง้อคือกันเลยเว้ย มึงมีผู้บ่าวกูก็มีผู้สาวเด็กคือกัน จำได้อยู่ว่าครั้งหนึ่งเคยสัญญากับสาวลำดวนไป
นั่นคือว่าจังซั่นล่ะ
ตอนอยู่หัวดอน กูอย่าปากออกมาเลยนี่ อันเว้าแต่สูกับกูเด้
เข้าไปไปล่ะ เข้าไปไปล่ะพี่น้อง
ไปแล้ว ไปแล้ว เออ เว้าแต่สูกับกูเด้อ อันเว้าเพิ่นเมียกูน่ะบอก กูอยากปาตะลมกูเด้
นี่ปานนั้นคือว่าฮักเขา
อุ้ย ฮักไปจังซั่นล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะ อัน
ผู้ใดปาก
คิดฮอดสาวลำดวน
นั่นแล้ว โอ้ย คันเว้าเพื่อนสาวลำดวน พี่เอ้ย จะเป็นดี
ดีบ่
ดี
ดีแบบใด
นี่ผู้เอ้ยพิมพ์ผ้าหลายหลาย
งามกว่าผมเนาะ
งามกว่าพร้อม
มีซี้นกว่ากันเนาะ
แม่น
เออ อีพิมพ์ผ้าซี้นหน่อยๆ นึงเนาะ
โอ้ย ว่าข่อยว่าเป็นหอบดูกย่างเนาะ
โอ้ย มึงเห็นเอาพ่อเนาะบักนี่ เอาจังซี่ มื้อนี้กูสิไปทวงความเก่าความหลังความสัญญา ที่สาวลำดวนเคยเว้าให้อ้าย ต่ออ้ายอยู่หัวดอนตอนไปเอาฟืน สิไปทวงเบิ่งสะดอกหามันคือ
ได้คืออยู่ดอกคันว่าเป็นสู่เก่า
สูอยากได้บ่พี่นางใหม่
โอ้ย ก็อยากได้แล้วเนาะ
โอ้ มันสนับสนุนเว้ย สนับสนุนเบิดทุกคนเลย สูมีเงินใส่ซองบ่ล่ะ กูถามแน่บัดนี้
ก็ตู้กินก็ได้ดอก โอ้ย ไปเนื้อซอง
เออ มา เอา ครับ ก่อนสิไปก็ขอฝากเนี่ยก็แล้วกันนะครับ ผมปลอบใจแม่ฮ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับผมสินชัย อยู่ในเพจของท่านอาจารย์ครูน้อยแฟมิลี่เด้อครับผม ได้ข่าวมาว่าน้องเป็นแม่ฮ้างก็ตามซ่างเด้อทูนหัว บ่มีผัวนอนนำกะบ่ตาย อย่าใจน้อย พี่สิคอยเอาใจช่วย สาวแม่ฮ้างคนสวยเอาใจช่วยอยู่ดอกโอ้ เจ้าผู้แก้มจุนพูนลืมสะเด้อเรื่องเขามันสิเศร้าดอกเก่ามอง ลืมคนละเก่า หาเอาใหม่เด้อน้อง น้องอ้ายสิท่องเที่ยวมาหา บ่อย เสียเวลา โอ้ย สิมันมาเด้อหาเจ้า สิคอยเอาแพตุ้มคุ้มกายถ่ายเปิงเสิง คบกับอ้ายลองเบิ่งสิถึงใจเด้อน้องลา บ่ขอท่านี้เรื่องจริง โอ้ โอ้ย รับรองบ่ก็กิ้งจริงคักแน่จากหัวใจ ชายบ่มีหญิงใด สิใส่ใจแต่ตัวเจ้า ขอเป็นเงาเคียงข้าง เดินตามนางไปทุกที แม่นร้อยวันพันปีสิขอมีตั้งแต่เจ้า บ่ขอเว้าผู้อื่นแทน หญิงมีหลายทั่วแคว้นใจอ้ายแม่นนั่นคือเธอ ฝันละเมอยามนอนหลับ ประทับใจท้ายได้นอน คันเธอลองเป็นของอ้าย สิให้อยู่แบบสำบาย คุณนายคุณกะบ่ท้อ สิพาสร้างพาก่อตกลงน้อน้องลา คันมัวซาสิบ่ทัน เธอคนเดียวเท่านั้นใจอ้ายมันคะนิงหา ตาหวานหวานคือโท โอ้ โอ้ย อ้ายละเมอเด้อฝันพ้อ ว่างบ่น้อหัวใจเจ้า พอรับเอาอ้ายได้บ่ เอาได้บ่ โอ้ ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า
คือหลายเธอแท้เนาะ
อ้ายนี่ใจจดจ่อ ขอเพียงเธอรับปากอ้าย โอ้ สิมาร่วม แม่นาห่วงกาย ใจแน่นทัน โอ้ โอ้ยหนอ โอ้ย คนงามเอ่ย สวดๆ จักบาทนะครับ ขอบคุณหลายๆ โอ้ย ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ ปลอบใจแม่ฮ้าง อ่ะ จักหน่อยก็ได้ฟังอีกเด้บัดที่นี่